บริบทชุมชนบ้านสนวนนอก บ้านสนวนนอก หมู่ที่ 2 ตำบลสนวน อำเภอห้วยราช จังหวัดบุรีรัมย์ ที่มาของชื่อบ้านสนวนนอก เดิมบ้านสนวนนอก หมู่ที่ 11 ตำบลสวายจีก อำเภอเมือง จังหวัดบุรีรัมย์ เมื่อประมาณ 150 ปีเศษ หรือ พ.ศ. 2398 บ้านสนวนนอกมีสภาพเป็นป่าทึบ มีต้นไม้ชื่อว่าต้นสนวน เกิดขึ้นมากที่สุดในหมู่บ้าน นายดำยังไม่มีนามสกุล เป็นคนจังหวัดร้อยเอ็ด มีอาชีพเป็นช่างตีเหล็ก เข้ามาตั้งรกรากเป็นคนแรก นายดำเห็นว่าในที่แกอยู่มีต้นชื่อว่าต้นสนวน จึงได้ตั้งชื่อหมู่บ้านนี้ว่าบ้านสนวน ต่อมานายดำเสียชีวิต มีนายจำนานไม่มีนามสกุลเช่นเดียวกัน ซึ่งในขณะนั้นพ่อเมืองแต่งตั้งให้เป็นหลวงจำนาน ปกครองดูแลพื้นที่เขตบ้านสนวน บ้านสนวนในสมัยก่อนเป็นพื้นที่ที่มีความอุดมสมบูรณ์เกี่ยวกับทรัพยากรธรรมชาติ อีกทั้งรอบๆหมู่บ้านก็แวดล้อมไปด้วยท้องทุ่ง เหมาะสำหรับการทำการเกษตรและเลี้ยงสัตว์ มีลำห้วยที่อุดมด้วยพืชพันธุ์ธัญญาหารสมบูรณ์ และยังเป็นแหล่งอาหารของประชาชนชาวบ้านในเขตพื้นที่ละแวกนั้น โดยเฉพาะสัตว์น้ำ จนมีคำพูดของคนรุ่นก่อนๆว่า อยากอยู่ดีมีสุขต้องไปอยู่ที่บ้านสนวน และยังได้รับคำชมจากนายฮ้อย ซึ่งชอบมาแวะพักค้างคืนที่แถวใกล้วัดสนวนนอก และเที่ยวดูพื้นที่รอบๆ พร้อมทั้งเอ่ยชมว่า บ้านนี้น่าอยู่ มีทำเลหากินที่อุดมสมบูรณ์ เพราะมีทั้งทางบกและทางน้ำ และถ้าปีไหนฝนแล้ง จะมีเกวียนบรรทุกถ่าน บรรทุกสินค้ามาขายที่ตลาดห้วยราช ก็จะผ่านหมู่บ้านสนวนเป็นประจำ บ้านสนวนนอกมีลักษณะเป็นเมืองโบราณ พื้นที่เป็นเนินดิน รูปทรงกลม มีกำแพงดินและคูน้ำล้อมรอบ3ชั้น แต่ปัจจุบันไม่บรรจบกัน เนื่องจากติดกับลำห้วย ปัจจุบันชาวบ้านได้จับจองคันดินนี้เป็นกรรมสิทธิ์ ชาวบ้านส่วนใหญ่นับถือศาสนาพุทธ และใช้ภาษาถิ่นเขมรในการสื่อสาร สภาพแวดล้อมของชุมชนโบราณ บ้านสนวนนอกเป็นพื้นที่เกษตรกรรม มีสระน้ำอยู่ทางทิศตะวันออก ใช้ในการบริโภค หลักฐานทางโบราณคดี พบคันดินโบราณ คูน้ำโบราณ เศษภาชนะกระเบื้อง ขี้ตะกรัน ไหโบราณบรรจุกระดูก หินทราย อิฐ โบสถ์โบราณที่ทำด้วยดินดิบ สภาพทั่วไปของบ้านสนวนนอก หมู่บ้านสนวนพบลักษณะการตั้งบ้านเรือนเป็นกลุ่มเครือญาติ ปลูกเรือนในพื้นที่ใกล้ๆกัน สภาพครอบครัวเป็นครอบครัวขยาย อาศัยอยู่รวมกัน บ้านสนวนนอกมีพื้นที่ประมาณ 2,301 ไร่ ประกอบด้วยพื้นที่เพื่ออยู่อาศัย 450 ไร่ พื้นที่ทำการเกษตร 1,776 ไร่ พื้นที่สาธารณะ 75 ไร่ มีอาณาเขตติดต่อดังนี้ ทิศเหนือจดกับบ้านพลวง หมู่ที่ 1 ตำบลห้วยราช อำเภอห้วยราช จังหวัดบุรีรัมย์ ทิศใต้จดกับบ้านสนวนใน หมู่ที่ 3 ตำบลสนวน อำเภอห้วยราช จังหวัดบุรีรัมย์ ทิศตะวันออกจดกับบ้านจะบก หมู่ที่ 6 ตำบลห้วยราช อำเภอห้วยราช จังหวัดบุรีรัมย์ ทิศตะวันตกจดกับบ้านพลวงน้อย หมู่ที่ 8 ตำบลสนวน อำเภอห้วยราช จังหวัดบุรีรัมย์ ภูมิประเทศเป็นที่ราบลุ่มและที่ดอน ภูมิอากาศมีสภาพอากาศร้อนชื้น การเดินทางและเส้นทางคมนาคม เส้นทางถนนลาดยางจากเมืองบุรีรัมย์ เส้นทางสายบุรีรัมย์สุรินทร์ ผ่านหน้าที่ว่าการอำเภอห้วยราช ถึงบ้านสนวนนอก ระยะทาง 12 กิโลเมตร เส้นทางถนนลาดยางจากเมืองบุรีรัมย์ ผ่านสนามกีฬาฟุตบอลช้างอารีน่า ผ่านศูนย์ราชการจังหวัดบุรีรัมย์ เขากระโดง ตำบลเสม็ด ผ่านบ้านสวายจีก ถึงบ้านสนวนนอก ระยะทาง 25 กิโลเมตร เส้นทางถนนลาดยางจากเมืองบุรีรัมย์ เส้นทางถนนบุรีรัมย์สุรินทร์ ผ่านสามแยกวัดโคกวัด เลี้ยวขวา ผ่านบ้านสวายจีก ถึงบ้านสนวนนอก ระยะทาง 23 กิโลเมตร สภาพเศรษฐกิจ ทรัพยากรธรรมชาติ ประกอบด้วย สภาพดิน ได้แก่ ดินเหนียว ดินหินเป็นกรวดทราย เพราะติดกับเขากระโดง แหล่งน้ำ ได้แก่ ลำห้วยตลาด หนองทำนบ
มีต้นน้ำอยู่ที่อ่างเก็บน้ำห้วยตลาด
ป่าไม้ มีป่าไม้เล็กน้อย เพื่อทำแปลงหม่อน การประกอบอาชีพของคนในชุมชน คนในชุมชนมีอาชีพหลักเป็นการทำนาปี ซึ่งมีพื้นที่ในการทำนา 1,720 ไร่ ผลผลิต 688 ตัน เฉลี่ย 400 กิโลกรัมต่อไร่ โดยการทำนาปีจะต้องอาศัยน้ำจากน้ำฝน คนในชุมชนมีรายได้จากผลผลิตข้าวนาปีปีละครั้ง ปริมาณและคุณภาพเป็นไปตามสภาพที่ดินฟ้าอากาศจะเอื้ออำนวยในแต่ละปี ราคาสินค้าและผลตอบแทนไม่แน่นอน ส่วนอาชีพรองได้แก่การรับจ้างทั่วไป การค้าขาย ดังนั้นจึงมีการส่งเสริมให้ประชาชนมีอาชีพเสริมที่พัฒนามาจากองค์ความรู้และภูมิปัญญาของชุมชน อาชีพเสริมเป็นการทอผ้า จักสาน หัตถกรรม และที่พักโฮมสเตย์ โดยการทอผ้าไหม การปลูกหม่อนเลี้ยงไหม เป็นวิถีทางวัฒนธรรมของชนเผ่าในภาคอีสาน ทั้งที่เป็นชนเผ่าคนไทยอีสาน ไทยลาว ไทยส่วย ไทยเขมร ที่ได้สืบทอดเป็นมรดกทางวัฒนธรรมจากรุ่นสู่รุ่น และที่สำคัญจังหวัดบุรีรัมย์ถือเป็นพื้นที่ที่กำเนิดของแปลงปลูกหม่อนเลี้ยงไหมของกรมหม่อนไหม มาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ 5 กอบกับการอพยพย้ายถิ่นของชนเผ่าต่างๆในแถบภูมิภาคนี้ในสมัยโบราณ การผสมผสานของลายไหมจึงมีเอกลักษณ์ มีตำนานเรื่องราวที่น่าสนใจ ดังนั้นบ้านสนวนนอก จึงได้มีกระบวนการขับเคลื่อนหมู่บ้านท่องเที่ยวโอท็อปเชิงวัฒนธรรม โดยผลิตภัณฑ์โอท็อปจากไหม ซึ่งผ้าไหมและผ้าด้ายของบ้านสนวนนอก ถือเป็นสินค้าโอท็อประดับ 4 และ 5 ดาว ที่มีชื่อเสียงของกลุ่มทอผ้า เพราะกลุ่มได้ทำการผลิตมาจากภูมิปัญญาชาวบ้าน เส้นไหมส่วนมากจะได้จากการเลี้ยงไหมเอง และสาวไหมด้วยมือ ผ้าไหมของกลุ่มจึงได้รับความนิยม ซึ่งกลุ่มจะมีศูนย์ทอผ้า ภายในศูนย์จะมีกระบวนการกรอกเส้น เดินเส้น ใส่ฟันฟืน ขึ้นหัวม้วน ขึ้นกี่ทอ และจำหน่าย ผลิตภัณฑ์ของกลุ่มทอผ้าบ้านสนวนนอก ได้แก่ ผ้าไหมหางกระรอกโบราณ ผ้าสรง ผ้าสไบยกดอกพิกุล ผ้าขิกช้างม้า ผ้าไหมมัดหมี่ ผ้าด้าย หางกระรอกคู่ตีนแดง และผลิตภัณฑ์แปรรูปสบู่จากโปรตีนไหม โดยสินค้าโอท็อปเหล่านี้จะมีจำหน่ายที่ศูนย์ทอผ้า และอีกช่องทางคือสื่อสังคมออนไลน์ แหล่งเรียนรู้ในชุมชน ได้แก่ ฐานปลูกหม่อนเลี้ยงไหม เป็นการเลี้ยงตัวหม่อนเพื่อนำเส้นไหมที่ได้จากตัวหม่อนไปสาวไหมและผลิตทอผ้าเป็นผ้าไหม ฐานจักสาน เป็นการนำเอาไม้ไผ่มาจักสานเป็นพัดกระบุงหรือปลาตะเพียน ฐานบ้านกระดิ่ง เป็นการทำกระดิ่งไม้แบบโบราณ มีให้เลือกตั้งแต่ใหญ่ไปเล็ก จนถึงขนาดเท่าพวงกุญแจ ฐานบ้านนก เป็นการทำของเล่นและเครื่องใช้จากกะลามะพร้าว เป็นรูปสัตว์ต่างๆ หรือจะทำเป็นชุดน้ำกาแฟเก๋ไก๋ก็ได้ ศูนย์เศรษฐกิจพอเพียง บนเนื้อที่ 2 ไร่ 1 งาน แบบไร่นาสวนผสม สะพานยายชุน เป็นเรื่องเล่ามาตั้งแต่โบราณว่า เดิมมีผู้มีอันจะกินชื่อยายชุน ได้ยกที่ทางของตนไว้ใช้ประโยชน์สาธารณะ ทั้งขุดสระบริจาคให้วัด ชาวบ้านจึงสร้างสะพานนี้ โดยตั้งชื่อยายชุนเพื่อเป็นอนุสรณ์ รถกระสวยอวกาศ มีเพียงหนึ่งเดียวในโลก ด้านหน้าถูกออกแบบให้ดูเหมือนกระสวยอวกาศ ส่วนด้านท้ายรูปร่างเหมือนกระสวยอวกาศ ถือเป็นซิกเนเจอร์ของที่นี่ไม่มีใครเหมือน และสามารถบรรทุกผู้โดยสารได้ทีละหลายสิบคน บ้านหลังนี้เป็นบ้านโบราณ โดยตัวบ้านถูกออกแบบเน้นพื้นที่ใช้สอยเป็นหลัก ทั้งด้านล่างและด้านบนของบ้าน โดยบ้านจะยกสูงจากพื้น 1-1.5 เมตร เพื่อใช้สอยในส่วนของใต้ถุนบ้าน บนบ้านจะมีห้องนอน 3 ห้อง มีระเบียงไว้เป็นที่พักผ่อนและต้อนรับแขก โดยระเบียงแบ่งออกเป็น 2 ฝั่ง โดยฝั่งหนึ่งจะถูกยกขึ้น เพื่อให้มีช่องลมเพื่อใช้ในการระบายอากาศ
สภาพสังคม
อาศัยอยู่ร่วมกันแบบพี่น้อง ช่วยเหลือเกื้อกูลกัน มีกลุ่มชาติพันธุ์เขมรไทย ใช้ภาษาขแมร์และภาษาไทยเป็นหลัก ประเพณีและความเชื่อ ได้แก่ ประเพณีแซนโดนตา ซึ่งจะทำในเดือนสิบ การรำตรด เป็นศิลปะการแสดงการร้องรำ ก่อกำเนิดขึ้นด้วยความเชื่อว่า เทวดาเป็นผู้ดลบันดาลให้ฝนตก การละเล่นตรดจะเล่นในเทศกาลงานบุญต่าง ๆ เช่น วันออกพรรษา วันเข้าพรรษา งานผ้าป่าสามัคคี นิยมเล่นในหน้าแล้งที่ว่างจากการทำไร่ทำนา
ติโซ โซเลยติโซโซเลย
ស្រុកខ្មាតមកដល់ហើយ ត្រុតខមាតមកដល់ហើយ
ตรดขามาตอลเฮยตรดขามาตอลเฮย
จึงเกินนาราบองไดชงซ้ำ
ขนมตดหมา เป็นขนมจากภูมิปัญญา มีเพียงแห่งเดียวในประเทศไทย ใช้วัตถุดิบจากต้นเครือตดหมา ลักษณะเป็นไม้เถาเลื้อยใบ และลำต้นมีกลิ่นฉุน แต่ใช้เพียงรากผสมกับแป้งข้าวเหนียว น้ำตาลทรายแดง มะพร้าวทึนทึกขูด คลุกเคล้าให้เข้ากัน ห่อใส่ใบตองแล้วนำไปปิ้งให้สุกจนหอม สถานที่สำคัญของชุมชน ได้แก่ วัดบ้านสนวน ซึ่งมีโบสถ์สองโบสถ์ มีพระพุทธรูปแก่นมะค่าที่มีอายุกว่า 200 ปีประดิษฐานอยู่ และปากทางเข้าหมู่บ้านจะมีศาลหลวงปู่อุดม มีมาตั้งแต่สมัยโบราณโดยไม่ทราบแน่ชัดว่าสร้างตั้งแต่พ.ศ.ใด โดยชาวบ้านเล่าขานกันว่าเห็นศาลนี้ตั้งแต่เด็กๆ เมื่อประมาณ 60-70 ปีที่แล้ว และได้บูรณะขึ้นใหม่โดยผู้ใหญ่ทอง ทิวรัมย์ ศาลหลวงปู่อุดมจะใช้ประกอบพิธีกรรมทางศาสนา เช่น ไหว้เทวดา เจ้าที่เทพารักษ์ ที่ปกปักรักษาหมู่บ้าน เวลามีประเพณีสำคัญ เช่น วันเข้าพรรษา วันสงกรานต์ โดยในศาลหลวงปู่อุดมจะมีก้อนหินสามก้อน ซึ่งแทนตา ยาย และหลาน ปัญหาของชุมชน ได้แก่ การคมนาคม ถนนขรุขระ มีหลุมบ่อ ไม่เอื้ออำนวยต่อการเดินทาง ปัญหาไฟฟ้า ในตอนกลางคืนไม่มีไฟฟ้าส่องสว่างมากเพียงพอ และปัญหาไม่มีน้ำใช้ในฤดูแล้ง จุดแข็งของชุมชน มีการอยู่อาศัยกันแบบพี่น้อง ช่วยเหลือเกื้อกูลกัน มีความรัก ความสามัคคีซึ่งกันและกัน และมีผู้นำเข้มแข็ง จุดอ่อนของชุมชน ได้แก่ ระบบน้ำ น้ำไม่ค่อยไหล และน้ำขุ่น